นิ่งแล้วทั้งคู่นิ่งแล้วหงฟ้ามหาราชเจอเขยดงแดง เอาละครับท่านผู้ชม หายใจลึกๆลุ้นช่วยกันลุ้นระทึกหรือเปล่าหรือจะลุ้นระทวย
เอาแล้ว ลง
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือก็มาไม่หลีไม่รอไม่พอผู้แพ้ทีนี่แน่ไม่ใช่เป็นตัวสำรองละพี่น้องเลยดูดีๆเหมือนกับนาคารากับพยัคฆ์ครับหงคึกครับมังกรหาวสิงห์พระยกพยัคฆ์ร้ายจากสายน้ำยิ่งลำพองเรือทั้งสองสู้หันหันจัดฉานใจใครจะไปใครจะอยู่กับพี่น้องแล้วว่าแล้วก็ลงผายแบบเต็มไปพวกเหยาสาวดีบนวิถีจากกระชากแรงแสงมาเล่นเอาคงคาลำน้ำมูลที่ขาวขุดเริ่มจะวุ่นวายแล้วจ้า
เอาแล้วก็จะวุ่นวายไปไหนไม่มีใครยอมใครว่ายังไงหงฟ้ามหาราชจะยอมสยบจบตาให้กับเขยดงแดงได้หรือเปล่าเขยดงแดงก็ว่าจะยอมกับหงฟ้ามหาราชได้หรือไม่สำหรับหงฟ้ามหาราชรับผิดชอบลูกน้ำแดงเขยดงแดงรับผิดชอบลูกน้ำบนตอนนี้ครับว่าไงเขยดงแดงเจอแล้วเจอเข่าฝังไปแล้วแต่ยังไม่ยอมคู่กี้สูสีเปียดสีกี้กันมาว่ายังไงเขยดงแดงเขยดงแดงกับหงฟ้ามหาราชคู่กี้สูสีใส่กันมาขอประกาศกูหอยปูปลาดมหน้าดมหลังลงไปตามคิดตามฝังตรงวัดตามฝังว่ายังไงว่ายังไงเขยดงแดงเขยดงแดงก็จะมารอรีรอเขยดงแดงกบหน้ากบตาสับไฟฝายมือหงฟ้ามหาราชโอ้โหจีเข้าฟังเบียดกันอีกจีกันแทงออกไปนะครับท่านผู้ชม
เอาละเขยดงแดงว่ายังไงเขยดงแดงรอบแรกนั้นแม่เคยแผงลิ้นเอาไว้รอบนี้จะแผงลิ้นออกหรือจะแผงสอนหรือจะแผงไม่มีลิ้นเอาไว้ไงเขยดงแดงดูไกลๆโหไวๆมาถึงเส้นนี้ทีไรโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเขยดงแดงเริ่มเคาะเริ่มเคาะเริ่มเคาะเริ่มกระเดิดกระเดิดเปิดเอาแล้วเขยดงแดงเริ่มเบียดดิเริ่มเบียดดิว่ายังไงไวหงฟ้ามหาราชเริ่มเบียดตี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 มาตีตีแล้วนะ
เอาแล้วครับเลยอีกทุนหนึ่งไปยังไงหงฟ้ามหาราชโอ้โหตอนนี้เบียดกันไปกินบังกินบังก้มหน้าก้มตาสับไปเขยดงแดงโอ้โหเสมอต้นเสมอปลายขาดทุนทุนขาดทุนคู่ขี้สูสีมันขับรถจอดไปเขาขับรถคนไปเขาดูเห็นสาวคนนี้อีกจังไรบ้างไงหงฟ้ามหาราชคู่ขี้สูสีใส่กันไปใส่กันไปหงฟ้ามหาราชตีไปนี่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 แล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วจะหนีไปถึงไหนจะหนีไปถึงไหนเอาหงฟ้าหงฟ้าจะหนีกันจริงๆแล้วนี่รอเขยดงแดงด้วยรอเขยดงแดงด้วยกันรอเขยดงแดงด้วยหงฟ้าหงฟ้าไม่ทำนี้เราเริ่มเบียดดิเริ่มเบียดทิ้งตัวนี้เริ่มเบียดทิ้งตัวนี้สุดท้ายสุดท้ายนะ
เข้าเส้นชัย ประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 6 ประเภทเรือทั่วไปสายบีรอบแรก ล่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชล่องน้ำน้ำเงินเขยดงแดง ผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือหงฟ้ามหาราชในร่องน้ำแดงครับ
ท่านผู้ชมครับขอ พักแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าขอสับกระแสไฟฟ้าแป๊บหนึ่งเข้าใจนะครับขอบคุณฮะ